สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้แม่เพนกลับมาทักทายสบายดีกับ FC ทางช่องคือเก่าของวันที่ 14 พฤษภาคม 2568 ตรงกับวันพุธนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 เนาะ แม่เพนก็จะมานำเสนอแนวทางฮานอยรวมของสี่เซียนนั่นเองให้กับ FC ทางช่องได้เอาไปเป็นแนวทางกันเด้อจ้าเนาะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่ เพราะว่าช่วงนี้แนวทางฮานอยบ่ค่อยมีคนเบิ่งเลยนะคะ คนเบิ่งแค่ 400-500 นะคะ อ่ะ สู้ๆ ไปนำกันค่ะ ทั้งทุกเซียนทุกอาจารย์แล้วก็แม่เพนนะคะ เนาะ ช่วงนี้บ่มีคนเบิ่งเลยค่ะฮานอย ขอกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์ให้ด้วยเนาะ ตัวเลขทุกตัวทุกแนวทางที่แม่เพนเอามานำเสนอให้ FC ทางช่อง ก็ให้เพื่อไปเป็นแนวทางนะคะ แต่ว่าก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทาง แม่เพนจะฝาก FC ทางช่องเบอร์โทรนะคะ เบอร์โทรข้างบนเป็นเบอร์โทรของพี่พหัส ส่วนข้างล่างเป็นเบอร์โทรแม่เพนนะคะ ผู้ใดอยากจะสั่งจองบูชากำไลเบี้ยแก้ หรือว่ากำไลหยก หรือว่าล็อกเก็ตนะคะ วัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลานะคะ ก็ให้ทักไลน์มาได้สองเบอร์นี้เนาะ ส่วนผู้ใดอยากจะเข้ากลุ่มไลน์แม่เพนนะคะ ก็ให้ทักไลน์เบอร์ 0653418836 นะคะ ในกลุ่มจะมีหลายๆ แนวทางให้ FC ทางช่องได้เบิ่งได้ลุ้นกันนะคะ แต่ว่าบ่ได้เสียเงินเนาะค่ะ ทักไลน์มาบอกว่าแม่เพนขอเข้ากลุ่มหน่อย เดี๋ยวแม่เพนก็ดึงเข้ากลุ่มให้นะคะ กลุ่มแม่เพนจะทำขึ้นมาเพื่อเวลาแม่เพนบ่ได้ลงคลิปทาง YouTube ให้นะคะ แม่เพนก็จะลงในกลุ่มให้เนาะ โดยเฉพาะเวลาแม่เพนไปทำธุระไปนั่นไปนี่เนาะ บ่มีเวลาจะทำคลิปซี้นะเนาะ แม่เพนก็จะได้ลงเลขในกลุ่มให้ มีหลายๆ คนว่าแม่เพนคือบ่เข้าไปดูแลกลุ่มแน่ แม่เพนบ่ฮู้แนวจะคุยจั่งใดเนาะ เพราะว่าแม่เพนจะวางแนวทางแค่ช่วงบ่าย 3 ครึ่งหรือว่า 4 โมงแลงนะคะ แม่เพนจะลงแนวทางให้เทื่อเดียวนะคะ สำหรับฮานอยแล้วก็ลาวเนาะ จะลงช่วงนั้นให้ในกลุ่มค่ะ นะคะ FC แจ้งให้ FC ทราบเด้อจ้าเนาะ อ่ะ บัดนี้เฮากลับมาเข้าเบิ่งผลฮานอยเมื่อวานนี้กันก่อนนะคะ สำหรับผลฮานอยพิเศษเมื่อวานนี้บนออก 097 ล่างออก 65 ส่วนฮานอยปกติบนออก 609 ล่างออก 99 และฮานอย VIP บนออก 822 ล่างออก 37 นะคะ เมื่อวานนี้เบิ้ลสองฮานอยเนาะ มาเบิ่งของพี่พหัสนะคะ วิ่งรูดมา 1 กับ 4 หลุดนะคะ ช่วงนี้หลุดบ่อยมากเลย เป็นอะไรเนาะคุณพหัสนี่ ให้แนวทางหลุดบ่อยมากเลย เมื่อวานนี้ของพี่พหัสหลุดนะคะ ส่วนของเซียนอุดรวิ่งรูด 8 กับ 9 9 มาสองฮานอยนะคะ แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้ต่ำเนาะ จับคู่บ่เข้าเด้อจ้าเนาะ นี่ค่ะ ของเซียนอุดรวิ่งรูดมา 9 แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าเนาะ 9 มาสองฮานอย ส่วนของเซียนโคราชวิ่งรูดเด่น 3 รอง 4 3 มาหนึ่งฮานอยเนาะ ให้ 38 เลขออก 37 บ่เข้านะคะ จับคู่บ่เข้า เข้าแค่ตัววิ่งตัวรูด ตัวเน้น ส่วนของเซียนเชียงใหม่วิ่งรูด 0 กับ 1 นะคะ เด่น 1 รอง 0 ตัววิ่งตัวรูดมา 0 1 ฮานอยเนาะ มาฮานอยปกติ แต่ว่าจับคู่บ่เข้า แสดงว่าเมื่อวานนี้ทั้งสี่เซียน จับคู่บ่เข้าจักเซียนเลยเนาะค่ะ จับคู่ไม่เข้าทั้งสี่เซียนเลยนะคะ เมื่อวานนี้ วันนี้สี่เซียนต้องแก้มือให้ได้นะคะ สำหรับฮานอยนะคะ เอาคืนให้ได้เด้อเนาะ FC จะได้มีกำลังใจ อ่ะ เฮามาเบิ่งแนวทางฮานอยรวมวันนี้ของพี่พหัสเนาะ วิ่งรูดบนล่างให้มา 9 กับ 2 จับคู่ 91 98 21 28 นั่นเองค่ะ แนวทางฮานอยรวมของพี่พหัสวันนี้ให้มาสี่คู่เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเมื่อวานนี้ให้มา 1 กับ 4 หลุดบ่เข้านะ เมื่อวานนี้หลุดค่ะ วันนี้แก้มือให้ได้เด้อเนาะ เดี๋ยว FC จะนำใส่ก้นจะได้ไอ้พหัสเลยเนาะ ส่วนวันนี้เนาะ วิ่งรูดบนล่างให้ 9 กับ 2 จับคู่ 91 98 21 กับ 28 นั่นเองค่ะ อ่ะ มาเอาต่อของเซียนอุดร สำหรับแนวทางฮานอยรวมของเซียนอุดรวันนี้ให้วิ่งรูดบนล่างมาเด่นที่ 3 รอง 2 นะคะ เด่นที่ 3 รอง 2 ส่วนตัวจับคู่ให้มีสี่คู่ เน้นที่ 38 กับ 39 รองที่ 28 กับ 29 นะคะ ของเซียนอุดรค่ะ สี่คู่เหมือนเดิม วันนี้เน้นให้ด้วยเนาะ ส่วนเมื่อวานวิ่งรูด 8 กับ 9 นะคะบ่ได้เน้นให้เนาะวิ่งรูดมา 1 ตัวก็คือมา 9 แต่ว่าจับคู่บอเข่าเนาะ9มา 2ฮานอย ส่วนวันนี้วิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 3 รอง 2 จับคู่ให้มี 4 คู่เนาะชุดเน้น 38 กับ 39 ชุดรอง 28 กับ 29 ค่ะ FC ทั้งช่องแคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยรวมของพี่ประหัสแล้วก็เซียนอุดรกันก่อนนะคะ ฟ้าครึ้มๆอีกแล้วเนาะคือฝนสิตกนี่แหละ อ่ะแคปหน้าจอกันได้หรือยังคะ FC ไปต่อเด้อค่ะ ฟ้ามืดมาอีกแล้วตากผ้าสองมือแล้วมาแห้งเมื่อวานนี่ก็ครึ้มแบบนี้ มาต่อที่ฮานอยรวมของเซียนโคราชนะคะ ส่วนของเซียนโคราชวันนี้ให้วิ่งลูดบนล่างเด่นที่2รอง7จับคู่ให้ชุดเน้นมี 20 21 26 แล้วก็ 28 ชุดรองมี 70 71 76 และ 78 นะคะ ของเซียนโคราชวันนี้ ส่วนเมื่อวานค่ะ เซียนโคราชวิ่งลูดเด่นที่3รอง4ตัววิ่งตัวลูดมาตัวเด่น3 1ฮานอยเนาะมานอยสุดท้าย แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะวันนี้ให้มาใหม่วิ่งลูดเด่นที่2รอง7จับคู่ชุดเน้นเป็น 20 21 26 แล้วก็ 28 ชุดรอง 70 71 76 แล้วก็ 78 ค่ะ ไปต่อสุดท้ายท้ายสุดค่ะ มาปิดคลิปด้วยของเซียนเชียงใหม่นะคะสำหรับแนวทางฮานอยรวมวันนี้เซียนเชียงใหม่ให้วิ่งลูดเด่นที่9รอง8นะคะ ตัววิ่งตัวลูดเด่นที่9รอง8ส่วนตัวจับคู่เน้นไปที่ 91 92 93 แล้วก็ 94 ชุดรอง 81 82 83 แล้วก็ 84 นั่นเองค่ะเนาะของเซียนเชียงใหม่ค่ะ ส่วนเมื่อวานของเซียนเชียงใหม่วิ่งลูดมาตัวรองนะคะ จับคู่ให้บอเข่าเนาะงวดนี้วันนี้ให้วิ่งลูดเด่น9รอง8จับคู่ชุดเน้น 91 92 93 94 ชุดรอง 81 82 83 แล้วก็ 84 ค่ะ มาแคปหน้าจอเด้อ สำหรับแนวทางฮานอยรวมของสี่เซียนวันนี้เนาะ แม่เพนก็ได้นำเสนอให้ไปแล้วเนาะ ส่วนของเซียนอื่นๆ อาจารย์อื่นๆ เดี๋ยวรอต่อเป็นคลิปต่อๆ ไปนะคะ ว่าจะเป็นของอาจารย์ไหน สำนักไหนมาก่อนเนาะ เราก็จะจัดนำเสนอให้กับ FC ทางช่องไปเรื่อยๆ นะคะ มื้อนี้เฮา วันนี้วันดี ขอให้ทุกคนโชคดี ทั้งผู้ให้และผู้รับ จงมีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจน จะเดินทางไปทางใดมาทางใดก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยเนาะ ได้รับแต่สิ่งดีๆ นะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ